และในสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในอีเวนท์ที่เป็นอีเวนต์ Return นะคะ ก็ชื่อว่าแชร์ปราสาทแห่งรักเก็บเธอไว้เพียงคนเดียวนะคะ และยังไงเรามาเริ่มกันเลยค่ะ แล้วก็ในอีเวนต์นี้นะคะ ก็เป็นอีเวนต์เนื้อเรื่องนะคะ ที่จะต้องใช้ความขัด เขาเรียกว่าไงขัดเกลาความงามนะคะ เพื่อจะปลดล็อกเนื้อเรื่องเนาะ และเนื้อเรื่องนี้ก็มีอยู่ 3 คนนะคะ ก็มีอิเอยาสุ เคนชิน แล้วก็มิสึนารินะคะ และไงเราก็กดเข้าร่วมเลย เดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อเรื่องย่อดีกว่าเนาะ ก็มีรูปมิสึนารินะคะ มิสึนาริเนี่ยลองทำงานบ้านด้วยความอยากเป็นผู้ชายที่พึ่งพาได้มากกว่าใคร เขาจึงพยายามทำสิ่งที่ไม่คุ้นเคยเพื่อให้ถูกใจคุณ และนี่คือรูทเคนชินนะคะ ใช้ชีวิตร่วมกันในปราสาทที่มีแต่ศัตรูความรัก พอเห็นคุณสนิทสนมกับขุนพลของกองทัพโอดะ เคนชินก็แสดงความหึงและหวงให้คุณได้เห็น และนี่ก็คือรูทของอิเอยาสุนะคะ อยู่แชร์ปราสาทร่วมกับกองทัพศัตรู อิเอยาสุที่หวงคุณกว่าปกติ เขายังแสดงท่าทีว่าไม่อาจญาติดีกับขุนพลฝ่ายศัตรูได้ง่ายๆ ก็ในอีเวนต์นี้นะคะ เขาไม่มี เนื้อเรื่องของคนที่มินจิชอบนะคะ อย่างเช่นโนบุนางะหรือว่ามาซาโมเนะเนาะ ก็เลยจำเป็นต้องเลือกรูทของเคนชินอ่านไปก่อนนะคะ ก็จะลองดูนะคะว่าพี่แกหึงแค่ไหน แต่ถามว่าเนื้อเรื่องหลักยัง ได้อ่านหรือยัง มินจิก็จะตอบไปก่อนว่ายังไม่ได้อ่านเนาะ ก็มีแผนที่จะอ่านอยู่นะคะ แต่ก็คงอีกนานนะคะ ยังไงเราเลือกรูทเคนชินเลย ถ้ากดไปปุ๊บมันก็จะให้อ่านเลยนะคะ และวิธีหา ค่าความสวยเพื่อจะได้อ่านเนื้อเรื่องเนี่ย มันต้องหาตรงที่ขัดเกลาท่านหญิงนะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะคะ และเรากดเข้าไปเราก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะคะ และตอนที่มินจิอัดคลิปอยู่นะคะ ก็เป็นช่วงฟรีเวอร์นะคะ เพิ่มค่าความสวยเนี่ย 2 เท่าเลยนะคะ และถ้าเราได้คะแนนเต็มเนี่ย เราก็จะได้เจอเนื้อเรื่องแบบนี้นะคะ ถ้าเรา ไม่ได้คะแนนเต็มมันก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งเนาะ นี่นะคะ พอเราผ่านเนี่ยมันก็จะบอกว่าสำเร็จอย่างมากนะคะ แล้วก็จะได้ค่าความสวยเนี่ย 2 เท่านะคะ แต่เงินนี่ก็คือ 100 ก็คือ 100 นะ ไม่ได้เพิ่ม แล้วถ้าอยากรู้ว่าช่วงฟรีเวอร์เนี่ยจะมาตอนไหน เราก็กดไปตรงที่เมนูเลย แล้วก็กดไปที่ตารางฟรีเวอร์เลยนะคะ แล้วเราก็มาดูนี่เลยก็จะเป็นวันเวลาที่บอกทั้งหมดเลยว่าจะได้อันไหนแล้วก็อันไหนเนาะ แล้วก็เป็นเวลาไทยด้วยนะคะ ดูง่ายมากเนาะ และจะไม่ทำเนื้อเรื่องนะคะ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันยาวเนาะ มินจิก็ขี้เกียจอ่านด้วยนะคะ ยังไงก็ลองไปอ่านเองดีกว่านะคะ เพื่อความอรรถรสของตัวเองเนาะ เพราะว่าเนื้อเรื่องหนุ่มๆแต่ละคนก็มีความฟินที่แตกต่างกันนะคะ ยังไงไปลองอ่านเองนะคะ และสุดท้ายนี้มินจิก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ
Like dynamite. Whoa.